สวัสดีครับ วันนี้ Sakana San กลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะครับ มาอัปเดตตู้ทะเลให้ชมกัน จากวันก่อนที่ตู้ดูซกมกดูสกปรกนะครับ วันนี้ก็คลีนทำความสะอาดจนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้จัด layout ใหม่นิดนึงนะครับ เชื่อมหินทั้งสองฝั่งเขาด้วยหินแบนๆอันนึงนะครับ แล้วก็ย้ายเห็ดย้ายปะการังอ่อน มาวางตามจุดต่างๆ แต่ฟองน้ำก็เอาไว้ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า หินก้อนนั้นหนักมากเลย ทำอะไรกับมันไม่ได้ ก็วางเอาไว้แล้วกัน แล้วก็รอฟองน้ำเขา งอกตัวเอง แผ่ขยายตัวเองขึ้นไปหาแสงกันเอาเองแล้วกันนะ เราก็แล้วแต่ความสามารถของเขาแล้วกัน เพราะว่าไงเขาก็ เติบโตได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้เห็ดยูม่านะครับ ก็เป็นเห็ด ที่มันเลี้ยงยากชนิดหนึ่งนะ เลี้ยงยากกว่าพวกเห็ดทั่วๆไปนะครับ ก็ตัดแบ่งไม่ได้นะครับ แต่ก็ไม่เคยลองเหมือนกัน แต่เขาบอกมาว่าตัดไม่ได้ เราก็เลยไม่ตัดนะครับ เราไม่ต้องไปทดลองนะครับ เพราะว่าดอกหนึ่งก็แพงอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ ถูกมากนะครับ ยูม่าพวกนี้โตในที่เลี้ยงแล้วนะครับ ไม่ได้ยากเหมือนพวกยูม่าจากน้ำลึกนะครับ พวกนั้น นี่กลัวแสงมากเลย เดินหนีแสงตลอด อันนี้เห็ดแดงนะครับ เห็ดขน ไม่ใช่เห็ดขน เห็ดอะไร จำไม่ได้เหมือนกัน รู้แต่ว่าเห็ดแดงนะฮะ อันนี้ก็ โตง่าย ตัวนี้โตง่ายมาก ปั๊บๆเดี๋ยวก็เต็มตู้แล้ว พวกนี้ตัดแบ่งได้นะครับ ไม่เหมือนยูม่า อันนี้เป็นเห็ดแดงอีก รูปแบบหนึ่งนะครับกับเห็ดเขียวเห็ดเป็นตุ่มๆเขียวไม่รู้เขาเรียกอะไรเหมือนกันเรียกไม่ถูก คืออันนี้ซื้อยกมาทั้งก้อนเลยนะ สวยดี อย่างที่บอกตอนแรกอันนี้นะครับพาแฟตเวิร์มมาให้ก็แช่ยาแล้วนะครับหายหมดแล้ว แล้วก็ลงแก้วตัวนั้นที่บอกเดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน เห็ดขนเขียวอินโดนะครับเป็นเห็ดที่เลี้ยงง่ายมากทนทายาท สวยด้วยนะครับแต่โตไวไปนิดนึงกับใหญ่ไปนิดนึงแต่ก็โอเคแหละสวยดี สีสะท้อนแสงมากเลย อันนี้เห็ดแดงอีกประเภทนะครับเป็นเห็ดแดงพื้นออกน้ำเงินน้ำเงินนะ ข้างในมันจะไม่เหมือนไอเห็ดแดงตัวเมื่อกี้ ดอกใหญ่กว่าด้วย แต่ตอนนี้ไม่ค่อยบาน นี่กระดุมชมพูกับกระดุมทองนะฮะ ก็เลี้ยงง่ายโตง่ายนะฮะ แต่กระดุมไม่แนะนำให้เอาอะไรไป ตัดมันนะกระดุมพวกกระดุมนี่มีพิษนะครับต้องระวังหน่อย แต่ถ้าเราจับอะไรเฉยๆไม่เป็นไรอย่าไปหั่นอย่าไปให้มันกระเด็นเข้าตาเรา นี่เห็ดฟ้าไทยนะฮะ ก็สวยดี โตง่าย ตัดแบ่งได้นะเห็ดพวกนี้เห็ดไทยพวกนี้ตัดแบ่งได้ ไม่เหมือนพวกฟลอริดายูมานั้นไม่ค่อยกล้าตัดดอกหนึ่งก็แพงอยู่ หลายบาทอยู่ไม่ค่อยกล้า มาดูสมาชิกในตู้กัน Frogface บลูแทง เยลโล่แทง นะฮะ คือเลี้ยงแท้งรวมกันมันก็มีไล่กันบ้างแหละเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาด จะฆ่าแกงกันนะฮะในตู้นี้ก็อยู่ด้วยกันได้ มีพวก damsel อย่าง King Demoiselle ด้วยนะครับ ก็มีอยู่2ตัวก็น่ารักดีไม่ดุเหมือนพวก damsel พวกนั้นนะฮะ เยลโล่แทงมันก็มีจิกๆกันไว้นิดนึง ตามมารยาทนะฮะ แทงดุ แต่ก็ ไม่ได้มี ถึงเลือดถึงเนื้อกันนะฮะ อาจจะเพราะมีโซฮาวตัวใหญ่อยู่ด้วยมั้งก็เลย คุมในตู้ อันนี้ฮะแรดที่กินพวก แฟตเวิร์มกับพวกหนอนต่างๆ มุดทรายได้นะฮะ ตัวนี้ พวกแรดมีฝาปิดหน่อยก็ดีนะฮะ ควรจะมีไว้ในตู้นะ พวกแรดแบบนี้ เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรมากับปะการังที่เราซื้อมา บ้างหรือเปล่า มีไว้ก็ดีครับ ดิฟแล้วก็จริง แต่บางทีก็มีเผื่อไว้หน่อยก็ดี กันไว้ก่อน แล้วก็ไม่ได้เป็นปลาดุร้ายเลยด้วย ที่บลูแทง ตะกับเขียวนะฮะ ก็น่ารัก น่ารักอยู่ อันนี้ไฟฟิช เป็นปลาทะเลที่เราชอบมากเลย เพราะว่ามันน่ารัก น่ารักมาก แต่ว่าอาจจะกินช้าไปนิดนึงนะฮะ เลี้ยงไฟฟิชก็ไม่ควรเลี้ยงกับพวกปลาดุๆด้วยนะฮะ เพราะว่ามันจะไปไล่กัดไฟฟิช และทีมันก็จะแอบหลบจนตายเลย นี่ก็ อยู่ด้วยกันได้แล้ว มีอยู่4ตัว ต้องให้อาหารแบบเยอะๆหน่อย เพราะไม่งั้นมัน กินไม่ทันเขาอะ แต่ตู้นี้ก็โยนอาหารให้แบบนี้ก็ไม่มีปัญหากับตะไคร่หรืออะไรเลยนะฮะ ระบบมันใช้ได้แล้ว ระบบมันดีแล้ว ก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังไว้ อันนี้คือหัวใจหลักของตู้ทะเลเลยนะฮะ skimmer โปรตีน skimmer เครื่องนี้ก็ curve 29 นะฮะ ก็ over ปกติ เอาไปใช้สำหรับตู้ 7260 ได้เลยมั้ง นี่ก็ เลี้ยงแท้งขนาดนี้นะฮะ ใช้ถุงผ้าไม่ได้ ต้องใช้ถุงไนล่อน ไม่งั้นก็ตัน ขนาดไนล่อนยังตันเลย นี่ก็เปิด UV แล้วนะ เพราะว่าเลี้ยงแท้งเปิด UV ไว้ก็ดี เผื่อบางทีเป็นจุดขาวนะฮะ แต่มันไม่มี powder blue ไง ถ้ามี powder blue อ่ะก็ เสี่ยงจุดขาวอยู่ พวก powder blue พวก อาซิเลตอะไรพวกเนี้ย ตัวเป็นจุดขาวเลย ก็เลยพยายามจะเลี่ยงนะฮะ ไม่ค่อย ลง แต่ว่า เดี๋ยวถ้าตู้ดีๆอีกสักพักอาจจะไปหา powder blue ตัวใหญ่ๆมาลงนะฮะ กานาโซ เลี้ยงแต่แท้งอีกแล้ว คือตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะเลี้ยงแท้งนะ แต่ทำไปทำมานะ ปลาในตู้มีแต่แท้ง นี่ก็ล่อไป5ตัวแล้ว แถมฟ็อกเฟสอีก ก็ถ้าเลี้ยงแท้งเยอะๆแบบนี้นะครับ skim over ไว้แบบนี้ดีที่สุดนะฮะ ไม่งั้นก็ เปลี่ยนน้ำกันอ้วกเลย แถมถ้าน้ำไม่ดีนะพวกแท้งมันจะป่วยเป็นหัวเป็นรูนะฮะ พวก เยลโล่แทง พวก purple แทง พวก บลูแทง เนี่ยหน้าเป็นรูหน้าหัวเป็นจุดๆๆๆอะไรอ่ะดูน่าสงสารมากเลยคือตู้นี้ไม่ได้เปลี่ยนน้ำเป็นเวลานานนะแต่ว่าปลาก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าเครื่องกับระบบ ในตู้เนี่ยมันโอเคแล้วเครื่องมันทำงานได้ดีมากเลยเครื่องตัวเนี้ย ก็อยากจะฝาก ถึงคนที่อยากเลี้ยงตู้ทะเลนะฮะ คือเรา ไม่ต้องรีบร้อน ใจเย็นๆ อย่าไปคิดว่าเฮ้ยฉันต้องตั้งตู้ให้ได้ภายในวันนี้วันนี้วันนี้ไม่มันไม่ใช่เรื่องจำเป็นนะ คืออุปกรณ์มันแพงอุปกรณ์ดีๆมันแพงไฟอย่างเงี้ย แต่ถ้าเลี้ยงพวกของอ่อนแบบเนี้ยจริงๆอาจจะไม่ต้องใช้ไฟไฮโซแบบ ที่ผมใช้ก็ได้ skimmer ซื้อดีๆไว้ดีที่สุดเพราะว่าครั้งเดียวจบ ใช้ไป ถ้าซื้อ over ใช้ไปยันตู้ใหญ่ เลยก็ยังได้ ก็ซื้อดีๆไปเลยนะฮะ ค่อยๆเก็บเงินนะฮะเพราะว่า ไม่แนะนำให้ไปซื้อของ ติงตองปัญญาอ่อนมาเลี้ยงนะฮะเพราะว่า ถึงราคาปลามันจะไม่ได้แพงมากนะถ้าเราเลี้ยงพวกปลาจาก เอเชียแปซิฟิกอย่างเงี้ย ฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย ไทยอะไรเงี้ยเวียดนามอะไรเงี้ยมันไม่ได้แพงก็จริงแต่ว่า คือปกติคนมองภาพลักษณ์คนเลี้ยงปลาทะเลไม่ได้ดีอยู่แล้วอ่ะเราก็ไม่ควรจะไปเลี้ยงให้ปลามันตายหรือว่าเลี้ยงให้ปะการังมันตายเล่นๆให้เขามาด่าเรา นะฮะเราควรจะ <laughs> ทำตัวให้มันดูดีหน่อยนะฮะ มันเป็นเรื่องที่อยากจะฝากมากเลยคือเซตระบบให้มันดีก่อนแล้วก็ ค่อยๆนะฮะ คืออาจจะไม่ซื้อแบรนด์นี้ก็ได้แต่มันก็มีแบรนด์ดีๆอย่างอื่นอีกก็ดูรีวิวดู คนใช้นะฮะ ดูว่าเอ๊ะ เมืองนอกเขาใช้อันนี้โอเคไหม คนไทยใช้อันนี้โอเคไหมแล้วก็ค่อยๆศึกษาดูนะฮะไม่ต้องใจร้อนอ่ะแบบเอ้ยยังไงฉันก็ต้องได้ยังไงฉันก็ได้การเลี้ยงปลาไม่ใช่การเอาชนะกันนะฮะ อย่าคิดแบบนั้น สิ่งมีชีวิตมันไม่ได้ มันมีคุณค่ามากกว่าเรื่องที่จะมาเอาชนะกัน ไม่ใช่เห็นคนนู้นแล้วเราจะต้องดีกว่าเฮ้ยเราจะต้องเหนือกว่าคนนู้นฉันต้องทำให้ได้อะไรเงี้ย คือ มันเป็นชีวิตของเขานะมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะบอกไว้ก่อน ระวังบาปกรรม บาปกรรมตามทัน <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน เราก็ควรจะเลี้ยงอะไรให้มันดีๆนะฮะ ก็ค่อยๆใช้แบคทีเรียดีๆนะฮะ skimmer ดีๆ over ไว้หน่อย ตู้ก็อย่างที่บอกคือตู้ให้มันใหญ่ขึ้นมานิดนึง อะไรมันก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงบ่อยนะฮะ ปลามันก็จะไม่ค่อยเปลี่ยน ปลามันก็จะไม่ค่อยป่วยด้วย มันก็เหมือนแบบถ้าตู้มันใหญ่นิดนึงอ่ะ เวลาค่าของเสียหรือค่าอะไรผิดอย่างเงี้ย มันก็ยังมีปริมาตรน้ำ มันก็จะเจือจางลงไปได้หน่อยนะ แล้วก็พวกเครื่องอะไรพวกนี้มันก็ ทยอยทยอยทำให้มันออกไปได้ หรือเราอาจจะใช้พวกวิธีกำจัดไนเตรตแบบอย่างอื่นแบบใส่ไบโอไพเรตบ้าง ใส่ สาร อะไรพวกนี้บ้าง หรือว่าใส่ไอ้ carbon source แบบพวก VSV อะไรเงี้ย เอาวอดก้า เอาน้ำส้มสายชู เอาน้ำตาลมาผสมอะไรเงี้ย ก็ได้ แต่ว่าถ้าส่วนตัวผมก็ใช้ของ ESV ที่เป็น Trace Element บวก carbon source ไปเลย ใส่ทีเดียวจบไปเลยนะฮะ ไม่ต้องไปยุ่งยาก ทำนู่นทำนี่ คือชีวิตมันจะต้องยุ่งยากอะไรนักหนา ถ้าเราจะเลี้ยงให้มันสบายใจนะ เราหาจุดสมดุล คือ เราไม่ต้องวุ่นวายกับเขามากเกินไป แล้วเขาไม่มาวุ่นวายกับเรามากเกินไป หาจุดนี้ให้เจอนะฮะ แล้วเราก็จะเลี้ยงเขาได้ดีทั้งเราและเขา ยิ่งเราต้องไปทำอะไรมากมาย คือถ้าไม่ใช่คนแบบ บางทีมันก็เกิดการท้อ ท้อแล้วเราก็เลิก แล้วเราก็ปล่อย ทิ้ง ตาย จบ มันก็ไม่ค่อยดีนะ เพราะเขาก็มีชีวิตเหมือนเรานะฮะ ก็อย่างที่บอก ทำอะไรให้มันเรียบง่ายไว้ให้ดีที่สุด ทำไมผมถึงไม่เลี้ยงพวกเขากวางหรือพวกนั้น อย่างหนึ่งเลยคือ มันไม่ถูกกฎหมาย สอง มันใช้ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายคือการต้องโดสแร่ธาตุ ต้องเติมแร่ธาตุตลอดเนี่ย มันมีทั้งค่าแร่ธาตุ แล้วถ้าเราไม่มีเวลามาเติม เราก็ต้องซื้อเครื่องโดส เครื่องโดสดีๆมันก็หลายตังค์นะฮะ ถ้าเราเลี้ยงแค่นี้ มันก็แค่นี้อะ อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นไง คือ บางคนคิดว่า เอ้ย ตอนแรกเลี้ยงไป เอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พอทำไปทำมาของเริ่มเต็ม เอาของยากๆมา เอา เฮ้ย มันมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเพิ่ม เอ้ย เลี้ยงไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว พอ หรือไม่บางคนก็ปล่อยตายไปเลย อะไรอย่างเงี้ย มันก็มีไง ก็อย่างที่บอกคือ ไม่ต้องไปเห็นว่าคนอื่น อุ้ย นู่นนั่นเขามีนั่นมีนี่ แล้วก็อยากไปตามเขาไง อันนี้ก็แบบ พอใจอ่ะ คือเราพอใจที่เราจะเลี้ยงแบบเนี้ย จะทำไมอ่ะเราก็พอใจที่เราจะเลี้ยงแบบนี้มันก็สบายกับชีวิตเราเอ้ยปลามันก็สวยของมันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่สวย เห็ดมันก็มีสวยๆทั้งเยอะทั้งแยะกระดุมสวยๆก็มีทั้งเยอะทั้งแยะสตาร์ก็มีสวยๆทั้งเยอะทั้งแยะ มันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายของก็เพาะเองได้นะฮะ มันก็โอเคอ่ะ มันก็ไม่ได้เลี้ยงยากแถมเลี้ยงง่ายด้วยเอ้ยเราไม่ต้องไปนั่งดูอะไรมันทุกอาทิตย์ เดินเดินมาให้อาหารมาทุกวันแค่นั้นพอจบ ถึงเวลา เดือน 2-3 เดือนเปลี่ยนน้ำทีมันก็ยังไม่เห็นตายเลย แร่ธาตุก็เติมนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้ต้องการเยอะอะไรมากมาย ก็ ไม่ได้เป็นภาระอะไรกับตัวเรานะฮะก็เป็นของประดับบ้านที่มีชีวิตสวยงาม แถมเราก็ ไม่ได้ ไปทำร้ายธรรมชาติไม่ ไปสร้างภาพลักษณ์ไม่ดีเพิ่มให้กับคนเลี้ยงปลาทะเล <laughs> คือจุดประสงค์ของการเลี้ยงตู้เนี้ย ต้องการจะเลี้ยงให้เป็นอย่างนั้นนะ คือไม่ต้องไปสร้างภาพลักษณ์ไม่ดีให้เขาอีก แต่ว่า <laughs> ตู้นี้มัน ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะผ่านลองผิดลองถูกมาเยอะ ก็ นิ่ง นิ่งมานานแล้ว ตอนนี้มีข่าวร้ายอย่างหนึ่งคือ เยลโล่แทงก์ ต่อไปจะแพงแล้วนะฮะเพราะว่าฮาวายไม่ให้ส่งออกตัวเล็ก น่าจะไม่มีตัวเล็กขายแล้ว โชคดีนะ <laughs> มีอยู่3ตัวแล้วไม่ต้องเพิ่มแล้ว มีคนบอกว่าไม่ตักขายบ้างหรออ๋อไม่ปัญญาครับมันมุด พอกระชอนลงไปนะปุ๊บพี่มุดเข้าไปในถ้ำกันเลย โซฮาวเดี๋ยวนี้ก็ราคาแพงขึ้นมานะฮะไม่ได้ราคาถูกเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็น่าเลี้ยงนะ โซฮาว สวย มันมีคู่แฝดไอ้เซอร์เจียนหรือคาวแท้งอ่ะอันนั้นก็สวยเหมือนกันแต่ว่าพวกเซอร์เจียน ไม่กล้ามาลงครับนี่เดี๋ยวมันโดนตีตายเพราะว่ามันหน้าเหมือนกัน แต่เซอร์เจียนนั้นต้องเลือกตัวกินเม็ดนะ คือไปซื้อปลาทะเลอ่ะ ดูก่อนว่ามันกินไหม ถ้าไม่กินก็ตัดใจอย่าเอามาเลย เสีย เปล่าๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เอาปลาทอง มานะฮะมันไม่กินพยายามปลาทองทะเลอ่ะไอ้พวก ปลาทองทะเลอ่ะมันไม่กินก็ต้องพยายามเอานู่นเอานี่มาให้มันกินทำไปทำมามันก็ไม่กินอยู่ดีก็ตายแถม ของเสียในตู้ขึ้นไซยาโนขึ้นนะฮะกว่าจะกำจัดหมด ก็ นานอยู่สัก2 อาทิตย์เหมือนกันนะ เพราะว่าลงเคมีคลีนไม่ได้ฟองน้ำตายนะฮะ ก็เลยต้องใช้วิธีออร์แกนิกก็หยดไบโอไซยาโนบูสเปซไป2 อาทิตย์ <laughs> พอลงเคมีคลีนไม่ได้ ฟองน้ำตาย แล้วก็ฟองน้ำนี้ไม่เหลือแล้วด้วย เหลือของเพื่อนก็ไม่เหลือแล้วเหลือตู้เรา ฉะนั้นให้มันตายไม่ได้ ก็2อาทิตย์รอไปก็หายจนเกลี้ยงแล้วนะ ก็อย่างที่บอกนะฮะ ฝากเอาไว้ เลี้ยงปลาทะเลไม่ใช่เรื่องผิดหรืออะไร ไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายไม่ใช่เรื่องอะไร แต่เรา คนอื่นเขามองเราไม่ดีอยู่แล้วเราก็ พยายามทำตัวให้ดูดี <laughs> อย่าใช้ทรัพยากรฟุ่มเฟือย อย่า เห็นเขาเป็นของเล่นนะฮะ เลี้ยงเขา ดีๆ คือที่ไม่อยากให้รีบเพราะว่ามันไม่เหมือนปลาน้ำจืดไงปลาน้ำจืดเราเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่มันง่ายไงแต่ปลาทะเลมันทำอย่างนั้นไม่ได้ กว่าเราจะตีน้ำเสร็จกว่าเราจะทำอะไรเสร็จถ้ามันมีอะไรฉุกเฉินขึ้นมาอย่างเงี้ยมันลำบากกว่าเยอะเลย ก็ ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ มันไม่ใช่เรื่องยากและแต่มันก็ไม่ได้ว่าง่าย มันอาศัยการเตรียมตัวและความพร้อมเป็นที่สุด วันนี้ก็ ขอฝาก ทุกท่านนะครับ ที่สนใจเลี้ยงปลาทะเลก็ อ่านบทความในเว็บไซต์ทั้งไทยและเทศ เปรียบเทียบกันดูนะฮะ แล้วก็ค่อยๆเก็บ อุปกรณ์ค่อยๆเก็บ เงินซื้อนะฮะซื้อของดีๆมาใช้เลยก็ชีวิตก็สบายแบบผม อย่างที่บอกอย่างที่ให้ดูคราวที่แล้วว่าตู้เน่าขนาดเนี้ย ปลายังไม่ป่วยเลย เครื่องดีๆมันก็ดีจริงๆนะ มันก็ทนกว่าไอ้พวกเครื่องกะโหลกกะลาจริงๆนะ ไอ้พวกที่ไปหลอกขายตามห้องตามห้างอะไรเนี่ยอย่าไปซื้อนะไปซื้อที่จตุจักรเลย <laughs> ร้านดีๆมีเยอะแยะ ไอ้พวกตู้ปลาการ์ตูนในห้างนี่แบบขอร้องเลย เคยต้องไปแก้ตู้ให้เขาอะ2เจ้าอะ <laughs> คิดดู จากเสียตังค์ไม่กี่พันกลายเป็นต้องเสียเงินเกือบแสน ทำไปทำมา เพื่อให้เลี้ยงให้มันดีๆสักที เพราะว่าไอ้ระบบอย่างนั้นมันเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่ก็ไม่ได้ครับ ต้องอาศัย ความชำนาญความอะไรขนาดเราชำนาญเรายังไม่อยากทำตู้เล็กๆเลย เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงบ่อยอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยปลามันก็ป่วยบ่อย นู่นนี่นั่นเดี๋ยวของเสียก็มาละอะไรเงี้ย ก็เลี้ยงตู้ให้มันขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงก็ชีวิตก็สบายขึ้นเยอะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ ขอสวัสดีลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงปลาทะเลและปลาชนิดอื่นๆนะครับ สวัสดีครับ